สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาดูรังที่ปาดทิ้งไว้ครับ ปาดแล้วก็แต่งรังทิ้งไว้ ประมาณสิบกว่าวันแล้วครับ ลงคลิปไปวันที่เก้ามีนาครับ วันนั้นเขียนชื่อคลิปว่า วิธีตามตัว แล้วก็มาเจอ เอ่อ ผึ้งมิ่มในป่าก่อนครับ ป่าปาล์มนี่ครับอยู่ต้นปาล์มนี่ครับ ตามตัวสองจุดครับวันนั้น ยังอยู่ครับสิบกว่าวันมีคอมเมนต์หนึ่งบอกบอกว่า เหมือนเพิ่งจะอยู่อยู่จริงๆครับ แต่งรังทิ้งไว้ปาดรังทิ้งไว้ เพื่อจะมี รังสวยๆเลยล่ะ เดี๋ยวจะซูมครับ วันนั้นลงคลิปไปก็ได้น้ำไม่ถึงขวดครับ พื้นที่ตรงนี้น้ำน้อยครับช่วงนี้ ดอกประดูอยู่ไกลครับ แต่ว่ารังเหมือนสวยเสริมรังใหม่อย่างสวยครับอ่ะโอเคต้นปาล์ม น้ำปาล์ม เดี๋ยวเจอกันด้านบนครับอีกสักครู่ อ๋อลุยเลยครับ จุดครบเลยครับ มีการมีกิ่งกับตรงล่างเลย เดี๋ยวจะโดนนานี่ ไม่ไว้ใจ เอาให้ครบ ไกลๆจากต้นไม้สักหน่อยครับระวังให้ดี อ่ะขึ้นกันเลย อ่ะทีละ มาน้ำเนี่ยน้ำ น้ำปาล์ม ดูกันหน่อยสิบกว่าวัน สวย สวยอยู่ อ่าสวยเลยล่ะ โอ้ยน้ำ อันละ โอ้ย น้ำเยอะเกิน หาที่จับไม่ได้ที่ยึด สวย อ่ะเลยผมปาดทิ้งไว้ เกสรให้กิน เฮ้ยควร เออ ทำไงดีเนาะ อ่ะดูไกลๆกันเลยสวยแบบไหน อ่า เอาทิ้งไว้สักหน่อยครับ เอาขอบนอกไป อ๋อสวยเลยครับลัง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอเคครับตั้งกล้องอีกสักครู่ อ่า ตั้งกล้อง ลุย อ่ะ ลุยเลยลุยเลย ไป ตั้งกล้องยากเลย ทุ่งใหม่ครับพี่น้องมึกทุ่งใหม่ อ่ะ ใหม่มาแล้ว น้ำไม่เยอะ พื้นที่ตรงนี้ ร่างใหญ่ดีครับแต่น้ำ น้ำไม่เยอะ น้ำ น้ำเยอะไปหน่อย โอ้ยสุดยอด สุดยอดเลย อ่า อ่า สวยเลยล่ะ เกสรด้วย โดนหินร่วงร่วงอย่างเดียว มาไว ตรงนี้กินป่ะ ลัง เออ โอ้ย มีแต่หนาม แล้วแต่งร่างทิ้งไว้อะ เออ โอ้ย โอ้อาลงครับ สวยเลยล่ะ ไป ลุงลุง ลงมาเรียบร้อยครับพี่น้องดูฟืนดูไฟให้เรียบร้อยไม่มีควัน ครับ รอบที่สาม รอรุ่นรอบที่สาม อยู่ต่อครับถ้าหากว่าไม่มีใครเห็น ถ้าทุกรังเป็นแบบนี้ก็ดีครับไม่มีใครเห็น แต่ทุกรังมัน เหมือนจะไม่มีเหมือนจะมีคนเห็นนะครับเลยต้องปาด อันนี้ก็ ไม่มีคนเห็นก็ทิ้งไว้ได้ครับอยู่ที่สถานการณ์ มันอยู่ที่สถานการณ์ครับไม่มีคนเห็น แล้วก็สามารถแต่งรังปาดรัง สร้างหัวน้ำเพิ่ม สร้างรังเพิ่ม รังก็สวยหัวน้ำก็สวยก็ประมาณนั้นนะครับตามมีอาหารไปครับเราสรุปโจทย์กัน คือ โอเคครับพี่น้อง พอแล้วแต่งรังทิ้งไว้ด้วยครับ ได้รังขาวๆสวยๆ หัวน้ำก็เท่าเดิมครับหัวน้ำเท่าเดิมดอกไม้มีน้อยกว่า พื้นที่อื่นครับ เกือบขวด ข้างก่อนก็เกือบขวด แต่หากว่าพื้นที่อื่นนี่น้ำผึ้งจะเยอะกว่าเดิมครับเพราะว่ามันเข้านาแรงแล้ว รังครับ สวยเลย นี่ครับสวย ก็ประมาณนี้ครับ ฟึบ โอเคครับกลับบ้าน รอรุ่นรอบสามครับก้านมะพร้าว ก็วันนั้นก็ลงคลิปว่าไปวันที่เก้ามีนาครับ ก็ตามตัวดอกยูคาสองจุด พอครับคลิปนี้อาจจะสั้นๆสักหน่อยครับผมก็ไม่ได้ตามตัวไม่ได้อะไรเลยมาดู รังที่ ปาดแล้วก็แต่งรังทิ้งไว้ ก็จะสวยแบบประมาณนี้แหละครับแต่หากว่าไม่มีคนเห็นก่อนเรา เราก็จะกำหนดเวลาได้ พอครับกลับบ้าน เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ